นี่เอาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับวันนี้ วันนี้มากับ จอมโจร
จอมโจรนี่
เดี๋ยวจอมโจรที่ที่โชว์ฝีมือเฮ็ดเฮ็ดก้อยเนาะ
มาสอบมือสอบมือ
ต่อมือ เดี๋ยวให้พ่อแม่เราเตรียมให้ ลูกค้าเราหลาย
มาทำมาเลย
หึ
ต้นแรงมาก
ต้องมาแล้ว เอาเรา เตรียมเนื้อให้ครับเนื้อสดๆเลยเป็นบ่แม่
ซอยขั่วก่อนลูก นี่ลูกต้มแซ่บ
เนื้อสดๆครับ เดี๋ยวป้าขันทางคิวบอกผมเด้อ ขันทางคิวบอกผมเด้อที่มาก้อย
ได้ลูกได้ได้แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บเด้อ ก้อยก้อยต้มแซ่บ
ลูกค้าเราหลายครับ
ปลา เอาเราต้มปลากินว่าลูก ปลากินนะลูกนะ เราก้อยอันนี้ให้พี่ก็ก็ได้ก้อย ก็พี่ชายว่ามันบอกนะแม่
ได้แล้วครับ มามาพอครัว เดี๋ยวให้พ่อครัวมาจัดการครับ เนื้อสดๆ ไปจัดการรถ
เขาไม่เห็นยังเนี่ย
ผมผมไม่ก้อยไป ผมไปก้อยเลยจัดไป
เนี่ย
ผมมุก ผมไปล้างมือ
เอารถเอารถเร็ว
ผมมาล้างตรงนี้ มาล้างตรงนี้ นี่แหละนี่ซับจะง่ายกว่าลูกนี่
เนี่ยเนี่ยแม่เราให้เนี่ย พ่อครัวครับ
ก็บ่คือ
พ่อครัวมาใส่ก่อนเนี่ย
บ่คือบ่คือบ่คือเจ็ดบ่คือเลย
มันเปิดร้านไหนเนี่ย
นี่แหละ ตอน
เนี่ยคันคันคันตรงงานนี่เอาเพิ่นมาเป็นพ่อครัวให้เด้อเนี่ย ลาบก้อยโอ้ย ลาบก้อยเนี่ยว่าแม่นยกมือให้แล้ว มันท่าทาง ลาบไปนั่นเต้นไปแล้ว
เราคือไฮไลท์เหรอวะ ฮะ
หลาย เราให้หลาย มันน้อยๆบางๆทับบ่เนี่ย
เอาสิซับอยู่ ซับอยู่ซับอยู่
ทับอยู่
ซับอยู่นะ หิวเขามาหุ้งกันนะ
นิ้วเขาสั่นบ่เนี่ยมือสั่นบ่เนี่ย
ก่อนซัน
มือสั่นพร้อมพี่น้องเลย อันนี้สูตรใดเนี่ยมื้อนี้สิสูตร
สุดผมนี่แหละ
สิสูตรสกลหรือสิสูตรศรีเกษ
สีเกียรติสีเกียรติ
ศรีเกษ เคยสกลคนศรีเกษครับ
อืม
ปลาคือของจองใช่ปะ
อืม
เคยสกลคนศรีเกษ
อืมซอยหนัวไปกันนะ
ร่างกายต้องการเลือดใช่ไหม
อืม ไปกันนะ
เออ
ไปกันนะไปกันนะ นะ
โอ้เบิ่งท่าสับ
อืม
เพิ่นบ่เคยมากินนะเพิ่นว่า เลาคือให้หลายแท้เลาเพิ่นว่า
เออลูกค้าวี
พ่อครัวเนี่ย
ไอ พี วี ไอ พี
ได้ละหมอ
อ๋อลูกเดี๋ยวน้องล้างให้น้องน้องลูก
อ๋อ ครับ
บ่เลือดเจ้าของเลย
บ่บ่บ่ ตอบไปเลย
โอ้โอ้ ฟังแต่เสียง ฟังแต่เสียงสับก็แซ่บแล้ว
ปลาลูก
ต้มปลากับต้มอิหยังก่อต้มกระดูกแม่นบ่
ต้มกระดูกอ่อนลูก
ครับ โอ้ต้อง เลาลูกค้าหลายครับเฮ็ดบ่ทัน
ไปใบมะกรูด
คุณเป็นหุ่นส่วนอยู่นี่เนาะ
<laughs> มากินมากินบ่แม่นเกือบคุมื้ออะ
อืม ใส่ได้บ่
ได้ใส่ได้เบิดล่ะ
อันนี้อิหยังตัว
ชิมเบิ่งก่อนก็ได้
ฮะ โอ้ยเกลือตัวนี้
แม่นบ่
ชูรสชูรสชูรสเกลือบ่มีชูรส
ชูรส
หึ
ชูรส
แม่แม่บ่ตั้งไว้ใกล้ดอก ผงชูรสเกลือแม่เนี่ย
คือรส
โอ้บ่ ที่ไหนคือบ่เชื่อเจ้าของร้านเขาบัดนี้
อ๋อมันเกลือ
แม่บ่ตั้งไว้ใกล้ดอกมะเขือเลย
อ่ะ ใส่ไปเลย
เบิดแล้ว
ไม่สับ
ที่ทางแรกแม่ไม่รู้ เดี๋ยวแม่คุณแป๊บเดียว
อืมข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย
คนปลากระแซ่บแล้ว ร้อนๆ
เขาเอิ้นหยังนี่ดีบ่ เอ๊ยเพลี้ย เพลี้ยหรือดี บี บีเนาะ นี่เพลี้ย โคเล่โคเล่พี่น้อง จอด จอดจอดก่อน อืม พ่อเมียเอ้ย
ถูกไหม
อันนี้คู่แข่งคู่แข่งก่อนค่ำเลยเนี่ยแม่ เบิ่งหน้าครับเบิ่งหน้ากู
ซิมมึงเลย
เอาชิมชิมชิมให้เบิ่งหน่อย อืม
อืม อ๋อ
พอเลยเปล่า
พอดีเลย
พอดีเลย อือฮึ
ได้เลือด เขาจะเอามัน
อันนี้น้องมันเดี๋ยวพี่แม่ก็เดี๋ยว
โอ้ยขอบคุณครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาไป
เดี๋ยวจะนะ ได้ไรหรอ
แอบไปซื้อเนี่ยที่ติดกระจองไว้เพราะถ้าเราแล้วอยู่ เอาเจ้าเนี่ยตรงปาก
ไปไหน
เรียบร้อยครับ
เติบเติบเติบ
เสิร์ฟครับเสิร์ฟ
อืม ต้มเนื้อครับ
ต้มแซ่บต้มแซ่บไปนั่งลูก
ต้มปลา ต้มแซ่บผมบ่
ผม
อืม
เอาหมอ
ของเฮา
แซ่บก็
ก็ดูว่ามิวสิกซาว โอ้พี่น้อง
ก้อยจอมโจร บ่แสบไปหาบ่แสบก็มีแต่คนโซ่คนป่วย
<laughs>
เนียนที่เก่าเลย
เป็นไง เพิ่นนี่บ่แซ่บก็ว่าแซ่บคือเก่าล่ะเนี่ย
อืมฝีมือไม่ตก
อือฮึ เดี๋ยวขออนุญาตบาดคำครับพี่น้องแซ่บๆก่อน
กินเลย